สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่ได้รับความนิยมอย่างมากในวงการโซลาร์เซลล์ที่ผ่านมาผมเคยทำวิดีโอคลิปเกี่ยวกับแบตเตอรี่ประเภทนี้ไปบ้างแล้ว และมีคำถามจากท่านผู้ชมเป็นคำถามที่น่าสนใจถามมาว่าเราสามารถนำแบตเตอรี่แบบนี้ ไปใช้ในรถมอเตอร์ไซค์ได้หรือเปล่าไปทดแทนแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดที่เดิมๆที่ติดรถมาแล้วใช้แบบนี้ไปเปลี่ยนแทนมันมีกำลังไฟพอที่จะสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ได้หรือเปล่าคำตอบอยู่ในวิดีโอนี้ครับ นี่คือแบตที่มี แรงดัน 12 โวลต์ 5 แอมป์อาวหรือว่า 5 แอมป์ชั่วโมง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตมีแรงดัน 3.2 โวลต์ 6,000 มิลลิแอมป์อาวก็คือ 6 แอมป์อาว กระแสต่อก้อนเนี่ยถ้าเทียบกับตัวนี้อันนี้มากกว่า นิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ก้อนเดียวเนี่ยมันมี แรงดัน 3.2 โวลต์เพื่อให้แรงดันเท่ากันเนี่ย เราต้องเอามาต่ออนุกรมกันนะครับ ก็คือต่อแบบนี้ ต่อแบบนี้นะครับ ก้อนละ 3.2 3.2 3.2 เมื่อเอามาบวกกันทั้งหมดก็คือ 12.8 ก็ ใกล้เคียงกับตัวนี้มากถือว่าเท่ากันสามารถทดแทนกันได้นะครับ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็ซื้อมา ราคา 4 ก้อน 300 บาทเท่ากับว่าก้อนละ 75 บาท แล้วเอามาใช้มีผู้ชมที่ชมคลิปเนี่ยบอกว่ามันเป็นแบตมือ2จากต่างประเทศที่เขาสปอตแบบนี้มาแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถึงว่ามันมือ2มันก็ ใช้ได้นานนะครับผมก็เล่นทดลองอะไรมาตั้งเยอะแยะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าแบตใหม่ถูกกว่าแบตเก่านะครับอันนี้ก้อนละตกก้อนละ65 บาทนะครับ ใหม่มือหนึ่งแต่ว่า ผมจะมาต่อด้วยกันเนี่ยถ้าต่อด้วยกันแบบนี้มันต้องไปสปอต ไป บัตรกรีแต่ว่า เพื่อความรวดเร็วผมจะเอาแบต เก่าผมเนี่ยมาขันเกลียวมันง่ายดีอันนี้มีเกลียวอยู่แล้วนะครับตัวกรอบพลาสติกนี้เขามีขายก็ทั้งใน Lazada Shopee มีขายนะครับ 13 โวลต์กว่าๆก็คือเต็มเปี้ยเลยนะครับ ผมเอาไอ้แผ่นนี้นะครับที่เป็นสะพานไฟเนี่ยบางทีเขาก็เรียกว่า บัสบาร์ ซึ่งมันเป็นแผ่นนิกเกิลที่เขามีขายลักษณะแบบนี้นะครับก็ขายเป็นเมตรเมตรละ100 บาทนะครับแล้วผมก็เอากรรไกรมาตัด การต่ออนุกรมก็คือการเอาต่อบวกของก้อนหนึ่งมาต่อลบของก้อนหนึ่งนะครับอันนี้บวกมาต่อลบฝั่งนี้ บวกฝั่งนี้มาต่อลบฝั่งนี้บวกฝั่งนี้มาต่อลบฝั่งนี้นะครับที่เห็น ว่าเอ๊ะทำไมเกลียวสกรูเป็นเกลียวนอกบ้างเป็นเกลียวในบ้างเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ ผมซื้อมาคนละร้านคนละเจ้ามันมาคนละทีแล้วเขาสปอตมาไม่เหมือนกันนะครับเป็นบวกแต่ว่าบางทีมันเป็นเกลียวนอกบางทีเป็นเกลียวในต้องดูที่คอคอดเป็นหลักถ้าเป็นคอคอดนี่แบบนี้ก็คือบวกแน่นอนนะครับ ลักษณะก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะต่อด้วยกัน ฝั่งนี้ก็จะต่อด้วยกันนะครับ แล้วก็นี้ก็ต่อด้วยกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเอาไปใช้งานนะครับ แล้วก็จะเอา แบตเตอรี่ลูกนี้ ใส่เข้าไปแทนนะครับ แต่มันจะใส่เข้าไปแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าระยะมันยาวนะครับถ้าเราเทียบลูกต่อลูกเนี่ยความยาวของแบตเตอรี่ไอออนฟอสเฟตที่เอามาเรียงกัน4ก้อนเนี่ยมันยาวกว่ามันจะเสียบเข้าไปในช่องไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะวางไว้ชั่วคราวตรงนี้เพราะว่าเราจะทดสอบว่ามันมีแรงพอที่จะ สตาร์ทรถได้หรือไม่นะครับอันผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อน ขั้วบวกต่อไปก็ต่อขั้วลบ ก็ต่อสายรีเลย์ ตรงนี้ นี่ เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ บิดกุญแจ นี่แล้วก็สตาร์ทนะครับสตาร์ทปุ่มเหลืองนี่ โอ้โห โอ้โห มันติดง่ายได้มากนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู เอาอีกทีครับ สตาร์ทอีกที เอาอีกทีครับนี่ สุดยอดสุดยอด อยากให้ดูนะครับ ให้ดูว่าแบตเตอรี่นี่ต่ออยู่ เอาอีกที อ้าวไม่ติดอุ๊ยเปิดไม่สุด โอเค ติด ที่ผ่านมาผมได้นำเอาแบตเตอรี่ฟอสเฟตขนาดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 6 mAh เนี่ย มาใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็เอามาทดลองศึกษาเกี่ยวกับเรื่องโซลาร์เซลล์ที่ใช้จริงจังก็เอาไปเปลี่ยนให้กับโคมไฟถนนโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่าที่นำมาใช้ในรถมอเตอร์ไซค์นั้นยังไม่เคย และจนกระทั่งมีผู้ชมถามคำถามเข้ามา และผมเองก็สงสัยว่ามันจะสามารถสตาร์ทรถ มอเตอร์ไซค์ได้หรือเปล่านะครับ และผมก็ทำให้ดูว่ามันสามารถที่จะสตาร์ทรถได้อย่างสบายมากๆเลยครับ เวลาเราเอาไปใช้จริงๆเลยนะครับ ต้องทำอย่างไรบ้าง ประการแรกผมแนะนำว่าถ้าท่านหากล่อง ซึ่งมีขายอยู่ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ แล้วบรรจุลงไปในกล่องแบบนี้นะครับ มันจะเรียบร้อยสวยงามนะฮะ นี่ครับ แล้วก็นำไปใช้งาน แต่ว่าสำหรับรถที่ผมโชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นนั้น มันใช้กล่องแบบนี้ไม่ได้ ก็มันใหญ่ไปนะครับ แล้วก็ความลึกก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ผมคิดว่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้วิธีการ เอามา แพ็คใหม่นะครับ แบบข้าวหลามตัดแบบทรงที่มีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพื้นที่หน้าตัดมันจะได้กันพอดีนะครับ มันจะใส่ในช่อง ที่เป็นช่องเก็บแบตเตอรี่ของได้นะครับ BMS ต้องต่อไหม นี่ครับ ก็ติดนะครับ แบบนี้คือเป็นวิธีที่ดีกว่า เราเอาไปใช้เพียวๆนะครับ ตัว BMS เนี่ยมันจะไปเช็คแต่ละก้อนแต่ละเซลล์ว่าเซลล์ไหนที่มีการชาร์จไฟมาถึงจุดที่จะเป็นทำให้เสียหายหรือว่า overcharge เนี่ยมันจะสั่งการ ว่าให้หยุดชาร์จ หรือว่าก้อนไหนที่ใช้ไฟไปจนถึงต่ำสุด ที่จะเป็นถึงจุดที่เสียหายมันก็สั่งหยุดนะครับ มันก็จะปกป้องให้เรา แต่พอมาใช้ในรถมอเตอร์ไซค์มันจะมีปัญหาตรงที่ เวลาสตาร์ทเนี่ยแอมป์ของมอเตอร์สตาร์ทมันกินสูงมากเป็น 10 แอมป์หรือบางทีเป็น 100 แอมป์เราต้องหา BMS ที่มีค่า peak สูงๆ ซึ่งราคาก็จะแพงแล้วก็ทำให้บางคน ไม่ติดนะครับ ทีนี้เหตุผลของคนที่ไม่ติดก็คือรถมอเตอร์ไซค์แรงดันในการชาร์จของไดปั่นไฟเนี่ยเขาออกแบบเอาไว้ใช้กับแบต 12 โวลต์อยู่แล้วนะครับ ก็คือประมาณ 14.4 โวลต์ ซึ่งผมลองวัดด้วยตัวเองว่า หมุน เครื่องติดแล้วเนี่ยครับแล้วก็ปลดแบตเตอรี่มาวัดไฟเนี่ย มันก็ประมาณ 15 โวลต์เพราะว่ามันเป็นโวลต์ลอย แต่พอมาชาร์จแบตเตอรี่ มันก็จะ drop ลงเท่ากับแบตเตอรี่ และหลังจากนั้นมันค่อยๆเพิ่มขึ้นจนถึงอยู่ที่ประมาณ 14 โวลต์กว่าๆแล้วก็จะไม่ได้เพิ่มกว่านั้นอีก เพราะว่ามันผลิตไฟมาเท่านั้น ก็นั่นคือเหตุผลที่ทำให้บางคนไม่ได้ใส่ BMS นะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวก็คิดว่า ในเมื่อ BMS มันแพงหายาก และอาจจะไม่จำเป็นในบางกรณีอย่างน้อยนะครับ เราก็ควรจะมี สิ่งที่เรียกว่า Active Balance นะครับ มันจะทำให้ทุกเซลล์เนี่ยมีไฟเท่ากันหมดทำให้ได้กำลังของไฟฟ้าที่จะมาใช้เนี่ย ได้อย่างเต็มนะครับ เต็มที่ก็อาจจะถูกกว่า แล้วก็ตัวเล็กกว่าติดตั้งง่ายกว่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่า ท่านจะเลือกแบบไหนขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ และถ้าหากจะถามว่าแล้วถ้านำเอาไปใช้ในรถยนต์ใช้ได้เลยไหม สมมุติว่าเราต้องการทดแทน แบตเตอรี่น้ำที่ 50 mAh เนี่ยเราจะต้องทำแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่ประมาณ 30 mAh ต้องใช้แบตเตอรี่ก้อนเล็กๆ แบบนี้ 20 ก้อนแล้วมาต่อเข้าด้วยกันทั้งอนุกรมและขนาน มันเกิดความยุ่งยากในการต่อสาย แล้วก็ยังเป็นจุดอ่อนให้เกิดข้อบกพร่อง เราขันไม่สนิทข้อต่อหลวมอะไรต่างๆ ก็เกิดปัญหาได้นะครับ ผม คิดว่าถ้าท่านจะนำเอาไปใช้กับรถยนต์ท่านควรจะใช้ แบตที่เป็นแบตก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่ง ราคาเมื่อก่อนมันแพงแต่เดี๋ยวนี้มันไม่แพงนะครับ อย่างนี้เป็นของใหม่ ของใหม่อยู่ที่ประมาณสัก 800 900 นะครับ เขาบอกเป็นวัตต์ชั่วโมงนะครับ 192 วัตต์ชั่วโมง เราสามารถคิดเป็น mAh โดยการเอา 3.2 โวลต์ไปหารวัตต์มันได้เท่ากับกระแสก็เท่ากับ 60 mAh นะครับ ก็สามารถแทน 4 ก้อนนะครับ สามารถแทนแบตเตอรี่น้ำที่ประมาณ 90 หรือ 100 mAh ก็ได้นะครับ มาถึงข้อกังวล ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่ามันอันตรายไหม เอาแบตแบบนี้ไปใช้ในรถมอเตอร์ไซค์มันจะระเบิดตูมตามขึ้นมาไหมนะครับ ผมหาข้อมูลในเว็บไซต์ทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศทั้งใน YouTube และก็เว็บไซต์ธรรมดาอื่นๆนะครับ มันก็มีทั้งสองประเด็น มีคนมาเขียนว่าแบบนี้อันตรายเคยเห็นระเบิดตูมตามมาแล้ว แล้วก็มีคนมาเขียนคอมเมนต์ต่อว่าแบตอยู่เฉยๆไม่น่าจะระเบิดนะครับ อาจจะเกิดจากการใช้งานอย่าง ไม่ถูกต้องอย่างผิดพลาดนะครับ แล้วเขาก็เอาวิดีโอ ของการทดลองการทดสอบแบบต่างๆ มาให้ดูนะครับ อย่างเช่นแบบนี้เนี่ย เขาอัดไฟให้เกินกว่าที่มันจะรับได้นะครับ ทีนี้พอมัน overcharge มากๆเนี่ยมันบวมบวมแล้วมันก็ฝาปิดนะครับด้านบนมันหลุดออกไปแล้วก็มีของเหลวไหลออกมาระบบไฟต่างๆเชื่อมมันขาดกันมันก็หยุดแค่นั้นนะครับแต่มันก็คงอันตรายอาจจะเกิดจากของเหลวพวกนั้นหรือเปล่านะครับ สำหรับส่วนตัวผมเองก็คงคิดว่าแหล่งพลังงานไม่ว่าจะเป็นแบตชนิดไหนนะครับถ้า มันเกิดการช็อตนะครับเราเอามาใช้แล้วก็ใช้ผิดวิธีเกิดเอาสายไฟมาช็อตแบตตะกั่วกรดแบบนี้นะครับสายไฟที่ช็อตนะครับมันลุกไหม้ แดงขึ้นมาแล้วถ้ามันมีไอเชื้อเพลิงอยู่มันก็ระเบิดติดไฟขึ้นมาได้เช่นกันนะครับหวังว่าวิดีโอที่ผมนำเสนอไปแล้วนั้นคงทำให้ท่านได้มีข้อมูลได้เกิดไอเดียนำไปประยุกต์ใช้ต่อนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสมชายDIY ท่านที่เพิ่งจะชมวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกก็ถ้าท่านชอบนะครับทาง Facebook อย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์ถ้าท่านชมทาง YouTube ก็คลิก Subscribe ติดตามด้วยนะครับผมนำเสนอวิดีโอแนวนี้ทุกสัปดาห์สม่ำเสมอวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ